สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม Squad Busters ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวลุงเกร็กเป็นระดับ common เป็นตัวขุดต้นไม้ที่ได้เงินได้เพชร เป็นตัวเดียวในเกมที่ขุดต้นไม้ได้นะครับ แล้วก็สามารถแทงได้นะ ซึ่งร่างแรกก็จะมีเลือดอยู่ 1,300 โจมตี 100 แล้วร่างฟิวชั่นก็จะมีเลือด 4,550 โจมตี 200 เมื่อ 2 ดาวก็จะได้ skill ตัดต้นไม้เร็วขึ้นนะครับ แบบตัดเร็วแบบปึ๊บปับอะบึมบัมซัมเบ้อะแล้วก็เมื่อ 3 ดาวก็จะตัดต้นไม้ drop ของเยอะขึ้นนะครับ แบบได้เงินได้เพชรเยอะขึ้นนะครับ ในการตัดต้นไม้ 1 ครั้ง และต่อไป 4 ดาว ตัดต้นไม้จะได้หัวใจด้วยนะครับ หัวใจก็จะฮิวเลือดทั้งทีมนะครับ ก็คือแจ่มนะครับ 4 ดาว ตัดต้นไม้และได้หัวใจด้วย โอเค เดี๋ยวไปดูทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวมาดูทดสอบกันว่าตัดต้นไม้กี่ทีแตก1 1นะ ตัวนี้1เก๊กผมเป็น3ดาวนะ3ทีแตกนะครับ3ดาว แล้วก็ได้ของเยอะขึ้นนะครับเพราะเป็นร่าง3ดาวนะลองตีปุ๊บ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 3ทีแตก อันนี้ก็เป็นตัวเดียวในเกมนะครับ ที่สามารถตัดต้นไม้ได้นะตอนนี้นะ ถ้าไม่มีเกร็กต้องใช้ระเบิดต้นไม้นะครับ เนี่ยตีปุ๊บแต่ไม่แนะนำให้มาตีกับไอ้พวกนี้นะ เพราะว่าแบบมันตีไม่ไหวอะดู มันตีไม่ค่อยไหวอะถ้าแบบร่างฟิวชั่นยังพอไหวนะ แต่ร่างแบบธรรมดาแบบตีไม่ไหวจริง เนี่ยเดี๋ยวมาตัดต้นไม้นะ เนี่ยมันเป็นตัวฟาร์มตัดต้นไม้ก็สามารถแทงได้นิดหน่อยนะ แทงได้เลยแหละ ถ้าแบบร่างฟิวชั่นอะแต่ถ้าร่างธรรมดาก็แบบจะเปราะหน่อย เดี๋ยวมาตีบอสให้ดูครับว่าจะเป็นยังไง หลบก่อน step หลบโบะตีโบะโบะโบะตีแทบไม่เข้าอ่ะแต่โดนบอสตีเข้าแบบรัวๆเลยเพราะเป็นร่างแบบยังไม่ฟิวชั่นด้วยแหละ เนี่ยไม่ไหวนะรู้สึกไม่ไหว ก็เน้นตัดต้นไม้เอาครับตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับ โอเคในเกมมาแล้ว ตัวตุ่นวะมา let's go โอเค เลือกเกล็กมาเลยมา รีวิวเกล็กก็ต้องเลือกเกล็ก1 2 3อันนี้ตอนที่ผมเล่นอยู่ก็เป็นร่าง2ดาวนะ ยังไม่3ดาว ช่วงที่ผมตัดเล่น แต่ช่วงที่ผมแบบอัดคลิปก็จะเป็นร่าง3ดาวแล้ว ตอนนี้ยังเป็นร่าง2ดาวอยู่ ก็เลยยังไม่ได้ skill ที่ตัดต้นไม้แล้วได้เงินเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย วางไปก่อน โบะโบะโบะเดี๋ยวไปล่าต้นไม้ด้วยครับ โอเคเอาตัว damage มาด้วยตัว damage มา ก็มาตีตัวตุ่น แล้วพอตัวตุ่นหมดก็ค่อยไปตัดต้นไม้เอานะ โบะโบะมี2ตัวตัด2ทีแตก โบะโบะโบะเนี่ยแบบเดียวแตกนะ สายฟาร์มต้นไม้ครับตอนนี้ เลือก Barbarian King มาแทงก่อนนะ เดี๋ยวเลือกกอบลินนะครับ เอาเงินก่อน เดี๋ยวตีต้นไม้ก่อน ตีต้นไม้โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะมังกรจะเอาเฮ้ย โอเค หาต้นไม้ตียาวๆครับตอนนี้ ต้นไม้ไม่ถูกฟาร์ม ปึ๊บเลือกแก๊กแก๊กฟิวชั่นแก๊กฟิวชั่นตีทีเดียวต้นไม้แตก และอึดมากบอกเลยว่าเป็นแทงที่แบบสุดยอด แก๊กก็ส่วนใหญ่ก็เลือกมาตัวเดียวพอนะครับ ไม่จำเป็นต้องเลือก2ตัว พอหน้าที่หลักก็คือเอามาแค่ตัดต้นไม้ เลือกเซลลี่มาครับเซลลี่ฟิวชั่นแล้ว แล้วก็ตีไอเขียวกัน เดี๋ยวหาต้นไม้ก่อนครับ อันนี้ผมเปิดข้างไปเลยนะ เพราะว่ามีเยอะนะครับ มีเยอะ โอเค เลือกหมอมา โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ ตีกล่องก่อนโบ๊ะ โอเค ต้นไม้เกิดแล้วครับ มาตีต้นไม้ก่อน โบ๊ะ ถ้าเป็นร่าง3ดาวหรือ4ดาวคือแกร็กตึงมากนะ3ดาวก็แบบได้เงินได้เพชรเยอะขึ้นในการตัดต้นไม้รอบนึง ถ้า4ดาวก็จะเป็นแบบได้หัวใจด้วยนะครับ ในการตัดต้นไม้ ก็สามารถเอามาฮิวได้เลยตัวนี้ได้ที่1แล้วครับ เพราะว่ามีแกร็กนะ มันตัดต้นไม้แบบชิวๆอ่ะ แบบฟาร์มเพชรฟาร์มเงินชิวๆอ่ะ late game ก็มาแทงได้ ถ้าแบบร่าง3ร่างแบบฟิวชั่นอ่ะ นี่ก็เลือกหมอมาต่อครับ โบ๊ะโบ๊ะเอาปะล่ะ เปิดข้างนะ เอาไหมเอาไหม เอาไหม แกก็ตีแรงใช้ได้นะ ร่าง3ดาวอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ร่าง3ดาวดิ ร่างฟิวชั่นนะ เพราะว่าร่างฟิวชั่นมันแบบ ตี2,200ไง ตี200เลือด4,550นะ แต่ตี200ก็ตีแรงนะ200อ่ะ แต่เลือดเยอะมาก เลือดพอๆกับบาบาเลียนแหละ เฮ้ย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  สำหรับใครไม่รู้ว่าบาบาเลียนคืออะไรก็คือคนเถื่อนนะครับบาบาเลียน โดนช็อตไป เอาปะล่ะเอาปะล่ะเฮ้ยมันเปิดข้าง ไฟฟ้าต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมโดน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  ผมโดนผมโดน เกร็กผมยังอยู่นะเกร็กยังอึดโดย เกร็กยังอึดเอ้ยระเบิดมา แต่เกร็กก็ยังอึดว่ะ เกร็กอึดจริงอึดจังบอกเลย ตัดต้นไม้ไป นี่ทรัพยากรไม่มีเราก็สามารถตัดต้นไม้ได้ เลือกวิชมาแม่มด ตอนนี้ตกมาที่4แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเพชรเยอะมากตรงนั้น มันเก็บหมดเลยเหรอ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  โดนไปดิ เฮ้ยเฮ้ยกิ้งกูเลมกิ้งดื้อ2แล้วมาที่2แล้วมา รัวๆครับตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บ แต่ด่านเนี้ย มันเป็นด่านตีตัวตุ่นไงเกร็กก็เลยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เพราะว่าตีตัวตุ่นก็ได้แบบได้เงินได้เพชรอะไรเงี้ย เฮ้ยแต่ได้ที่หนึ่งว่ะที่สองที่หนึ่งไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีตีปึ๊บ ที่สองว่ะด่านมีตัวตุ่นเกร็กก็เลยแบบไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เพราะว่าตีตัวตุ่นก็ได้เงินกับได้เพชรนะ ถ้าอยากให้มีประโยชน์ก็ต้องเล่นด่านแบบธรรมดาอย่างเงี้ยก็จะแบบเห็นแต้มชี้ขาดมากเขาเล่นด่านธรรมดา โอเคครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับหรือว่าอยากให้รีวิวตัวอะไรเพิ่มเติมอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ